สวัสดีค่ะพี่แจ็ค Phoenix นะคะ วันนี้พี่แจ็คก็จะมาเคลือบสีผมหรือว่าเป็น semi color หรืออีกเรื่องอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบว่า color treatment นะคะ บอกประวัตินิดนึงนะคะผมพี่แจ็คผ่านการฟอกมา 5 ครั้งทำบาลายาทำ dip dye ทำสารพัดนะคะ คือผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพรุน นะคะ ไม่มีเกล็ดผม แล้วก็ปลายผมนี่แย่ แล้วบวกกับตรงโคนเนี่ย เดี๋ยวนี้นิดนึงนะคะโคนผม เห็นนะ
ครับผมเห็นครับ
และข้างๆนี้อีกนะคะ แหวกดูสิ เห็นไหมอันนี้เยอะไหม
อืม
เห็นไหมคะ นี่คือโคนนะคะ โคนผมนะคะ ที่มีปัญหาระหว่างโคนผมขึ้นมาเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นแล้วดูปลายผมนะคะ ดูปลายผมพี่แจ็คนะคะ มาดูปลาย ทุกอย่างจะเป็น before เส้นผมของพี่แจ็คปลายมันจะแบบพรุนมาก แล้วก็ปลายหักปลายช็อตสารพัดสารเพนะคะ ไดผมทุกวันแล้วก็เป็นแบบไดผมให้กับเด็กๆที่ร้านนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะคะ ก็แค่ไปสระผมก่อนนะคะ แค่ไปสระผมที่เตียงก่อน เดี๋ยวตามไปดูเลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะเรียบร้อยแล้วนะคะกับสีน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็ทำทรีทเมนต์ผมไปด้วยเลยนะคะนี่ มันจะเพิ่มความเงาและมีน้ำหนักมากนะคะ แล้วก็ ทำให้ผมมีน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีการทิ้งตัวแล้วก็ตรงปลายมันก็จะแบบ อันนี้คือแค่เป่าผ่านๆนะ เนี่ย สีเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคนไหนชอบก็มานะคะ การเคลือบสีผมนะคะ ที่ Phoenix Siam Salon นะคะ แล้วก็ Phoenix ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ของเรามี7สาขานะคะ โอเคเนาะ โอเค